ดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะไปเล่น Resident Evil 7 นะครับ กับหมอกับไอ้นี่ Bad Footage ผมมีแค่สองด่านให้เลือกอะ ระหว่างห้องนอนกับฝันร้าย กูไม่เล่น Nightmare Nightmare แม่งเล่นยาก ห้องนอนก่อนแล้วกัน ดูซิผมจะรอดจากอีป้าได้ไหม อีป้ามาร์กาเร็ต
Huh? Huh?
อีออกไม่ได้ อ้าวสวัสดีป้า
Sleep well, darling?
ไม่อะ
Our daughter really likes you. She wants you to be her big brother.
ลูกสาวเขาจะได้ แกพี่ชายเยส
Oh, now don't get too excited. Don't jump up and down just yet. You want to be part of this family, you got to eat like family. Mmm, that smells good, don't it?
หอมก็เหี้ยแหละ มันสาบเนี่ยนะ
You eat all this and you can be one of us. Then I'll take those things off and you can go out and play.
โอ้โห ดูสภาพ
But you got to eat all of it.
ถ้ากูแดกไป กูน่าจะได้ไปสวรรค์ ดูทรงแล้ว อ่ะถอดหลอกๆไป
Wow. This looks delicious. Really, it
โอ้ดูไปดูอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ตอแหลไอ้เหี้ย
looks great.
Oh, good. I'll be back in a little bit to check on you.
Wait, is there anything else to eat?
ยางมึงซ่าย
You don't need nothing else. Now eat your goddamn supper!
ไม่แดกได้ไหมโอเค ต้องหนีออกจากห้องนอนนี่ ได้
I gotta do something.
ผมจะเล่นเยี่ยงผู้รู้วิชา จะรอดไหมผมว่ามันเนียนอยู่นะระดับฝีมือแบบ เป็ดฆ่าแล้วแบบไม่มีใครรู้อ่ะ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ไอเนี้ยผมรู้รหัสอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยผมดูตั้งหลายปีน่าจะรู้แล้วแหละ มา ไฟแช็กมา อ๋อใช่เลยไปต้องเอาเข็มมาก่อน เอาเข็มมาแล้วก็ดึง อย่างงั้นแหละไอ้เหี้ยหัก ตึง ถ้าผมอยากรู้ตรงนึงนะเอ้ยไอ้นี่ มีอะไรไหม เวลาตกกติกาอื่นปิด มีด บางคนไม่สังเกตมั้งว่ามีมีดหายนะ แต่เราเตรียมการอันนี้ไว้ด้วยว่าเผื่อเกิดกรณีที่มันแบบ ผิดวิสัยอะไรเงี้ย เผื่ออุบัติเหตุนะ ใช่ไหม มันจะแงได้กูจำได้นะมันแงได้ โอ้โหกูต้องใช้ตะเกียงอ่ะ ถามจริง ไปก็ได้ โอ้ ที่ถ้าแบบ ไม่ใช้นะบอกเลยแบบสะดวกสบายกว่านี้อ่ะ เพราะปกติก็มองเห็นอยู่แล้ว สายตาแค่นี้ไม่เป็นชีวิตจริงอ่ะ ถ้ากูหยิบปุ๊บ สิ่งที่เกิดต่อจากนี้คือ นั่นแหละไอ้เหี้ย เก็บไปเลยมึง
What was that noise?
ขึ้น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  ล็อก นั่นแหละเนียน
I can't let her see I've been out of bed.
เป๊ะ บอกเลยกูรอด
What the hell is all that noise?
ไม่มีหรอกใครส่งเสียงดังไม่มี ดูฝีมือกูสกโกน ระดับเป็ดเถื่อนนี่ ระดับเป็ดเถื่อนเว้ยรอดอยู่แล้ว คนเก่ง เกินนะครับ
Oh, my back. Huh? Now hold on just a minute. Well, everything seems in order.
Come on now, eat up. I made that just for you.
กูมีแดกจบป่ะ ป้า
Don't worry. I'll be back real soon.
จะกลับมาอีกไม่นาน โอเค ไปแล้วใช่ไหม ไปปฏิบัติการต่อได้ มันต้อง ไหนนะเอาภาพไปต่อใช่ มาเนี่ย จำไว้ลูกก็อยู่ตรงเหลี่ยม วางตามแนวใช่ปะไม่รู้จำไม่ได้ดูนานละ ตั้งนานละ สิ่งที่ได้คือ นั่นแหละกูคาดไม่ผิด ไปเก็บ เก็บ เก็บ เอาไอ้ภาพผมไว้นี่ หน่อ ไอ้นี่ก็กูก็เอาไปที่เดิมเป๊ะเป๊ะ แล้วก็หมุนนาฬิกา แล้วก็เตรียมแผ่นกันได้เลย หมุนได้เป็น5 โมง กด AD 4 โมง เอานะ ไอ้เชี่ยยังไม่5 โมง เอา what the เฮ้ยไอ้เหี้ยเลย6 โมงลูก หมุนได้เป็น5 โมงเออ เชี่ยแล้วเสียงดังไม่ซัด คุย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 เหี้ยหมุนกลับไงวะ
Who's making that noise?
เฮ้ยชิบหายแล้ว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  ลุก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 เก็บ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 
Damn it. Damn it.
กด F เออ เนี่ยเก็บทุกอย่างเก็บละเอียดยิบ จับไม่ได้แน่นอน
Is that you again, Lucas? I keep telling you, boy, keep it down.
ดีมึงโทษลูกัสไป เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ลืมแล้ววะไม่น่าลืมอะเก็บเนี่ยขนาดนี้ไม่น่าลืมหรอก คนมันเก่งแล้ว คนมันเก่งคนมันโปร ฮั่นแน่ แน่ยิ้มแฉ่งเลยนะ
Don't that just smell like heaven?
อ๋อมันได้ขึ้นสวรรค์
I made it specially for you.
แต่กูว่าถ้ากูแดกกูน่าจะได้ไปสวรรค์ของจริง
Huh? Has someone been in here?
ไม่มี ไม่น่ามีหรอก
Oh, something ain't right.
เฮียแล้ว เฮ้ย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 
Oh, just my imagination. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you.
แกยังไม่ได้กินเลยคือไม่ได้แดก เสียดาย แต่ไม่จะเป็นปลา ไม่จะเป็นเอาไอ้ถ้วยเชี่ยนั่นมา ไปซะ สวยงาม
Who the fuck are these people?
ไอ้ผู้เชียร์มันใคร ดูเด้
Oh, God, I love home cooking.
อาหารยังแหวะใช่เห็นด้วย ไป ในเวลาหลั่นล้ากันต่อ เฮ้ยจะต้องทำอะไรนะ กาน้ำ ต้องหา อะไรนะ ไอหัวเชื้อเพลิง ไม่ โอเคที่จะถูกแล้ว ต้องหาหัวเชื้อเพลิงอ่ะ ไอ้นี่ไม่มี ไอ้สัตว์ล็อก เฮ้ย เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ย กูทำพลาด กูทำพลาด เหี้ย อีป้ามากริดเล่นกูแน่ ชิบหายแล้ว ไอ้สัส ไอ้เหี้ย แม่งไงกูทำพลาด กูโดนอีป้าเล่นแน่ กูโดนอีป้าเล่นแน่ นี่อะไรนะ แอปเปิล ไอ้น่าจะแอปเปิลมั้ย จำไม่ละแอปเปิล ไอ้ก็จะเป็น ใบเมเปิล ใช่ปะ เอ้ยงูดิใช่ปะงู เอานะ แน่ ความแต่ยังไม่เสื่อมวะ แต่กูทำภาพแล้วรอบนึงอะไอ้ช่องไงดีวะ เสียหมาอะไร จากนั้นก็บรรจงเอามีดมาซะ เฮ้ยขนาดแบบรู้วิชาก็ยังแบบไม่รอดอ่ะ ไอ้เหี้ยดูต้องเลือกขนาดไหน แงะซะ กูต้องแถไงวะแถไอ้ลูกัสปะ โอ้ยเชี่ย โอเคกูเตรียมมีดรอเลย กูเตรียมมีดพร้อมไฟอ่ะมานี่ไง หัวเชื้อเพลิงที่เราตามหา โอเคจากนั้นก็เอาผสมกัน คอมไบซะ เฮ้ส้นตีนแหละ กูต้องเอากาเอาไอ้ อะไรนะ เออใช่ต้องเผาเอาไอ้นี่ออกมา สีป้ามาการิตมา ถ้าป้ามันหาเราไม่เจอนี่แบบเราตายเลยนะ ประเด็นน่ะ ถ้าไม่ตะโกนว่าแคซี่ where are you ที่ชิบหายนะ ข้างนอกเยอะวะ ส่องก่อน
12 seconds later.
เดี๋ยวไม่กูต้องกดตัวนี้เพื่อวาง เอาแล้วนะ บรรจงเผามันซะ แล้วก็ไงนะ ใช้เต้มบนเตา เผาไง ใช้ตรงนี้ไม่ได้ทำไมจะไม่ได้อะไรเหี้ย โอ้ใช่
Shit,
กูลืมไปกูไม่ได้ใช้ตะเกียงกูต้องใช้ไฟแช็กใช้ตะเกียงเหี้ยเลย
I'm not touching that.
หลุดแล้ว เพอเจออะไรหามีแม่ง หลุด แล้วกูต้องใช้ไฟแช็กสิ ไอ้เหี้ยเราแวงนุชป้าแล้วหลอนนะ นั่นแหละไอ้เหี้ย
No. No.
เฮ้ยมานี่มานี่
Oh, I'm going out of my mind!
เอากามา เอากามาไอ้เหี้ย
I gotta get back.
ไป ไปไปไม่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  ไม่กูจะวางไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะอันนั้น เราเลยจำกัดแล้วเราเลยจำกัดแล้ว ขึ้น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 
I'm not enjoying this, dang it!
เออกูก็ไม่สนุกเหมือนกันไอ้เหี้ยกูทำพลาดไปรอบนึง ไอ้เหี้ยเก๊ะชิบหายละ อุ้ยมึงเอ้ยกูตาย ไปกูบอกเราจะตายกรรมแล้วป้ากูขอโทษขอโทษที่กำลังเก๊ะพัง
Huh? Now hold on just a minute.
มองไม่ทันดู <laughs> กูตาย
Oh, that drawer didn't open itself. You're a bad boy, Clancy.
กูไม่ได้ทำไม่ได้ตั้งใจ
You were out of bed, weren't you, you little piece of shit? How did you get loose?
No, no, I wasn't!
ไม่ได้ตั้งใจป้า
Don't give me that! I know when somebody's been touching things they aren't supposed to!
มึงรู้ได้ไงมีกายทิพย์ไอ้เหี้ย ไม่นะไม่นะไอ้เหี้ยไอ้ลูกัสเออไอ้ลูกัส
No, it wasn't me! It was Lucas! He was just in here a minute ago!
Lucas? Oh, Lucas, I thought I told that boy he wasn't allowed to have you yet.
I gotta get out of here before she kills me.
กูยังรอดว่ะกูยังรอดว่ะเตรียมชิ่งในจังหวะนี้ เอาละ mission ต่อไปคือเอาไอ้เจ้า ตะเกียงสุดตะเกียงมา ไม่ใช่ เราต้องเอาไอ้เนี่ยมา เชี่ยเกือบตายแล้วนั่นน่ะถ้าเป็นเล่นไป ไป ได้เวลาเพนออกจากที่นี่แล้ว หมุน เตรียมเชิงได้เลย ตัดภาพไปที่ไนท์เมย์กูได้ตายตั้งแต่แมตช์แรกไม่ตายวินาทีแรกอะ เอาละทีนี้ก็ได้เวลาทำปฏิบัติการ เอากุญแจจากกรง อย่าเพิ่งมาไอ้เชี่ยนั่นมันงู เราต้อง เอาซ่อมมา หมุนเป็นหน้างู หมุนเป็นหน้างู เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะหมุนให้เป็นหน้างูวะ จะหมุนให้เป็นหน้างู เออเดี๋ยวหัน เดี๋ยว เชี่ยหันมองตรงนี้นะ อีกนิดนึง
One eternity later.
นิดนึง ได้วะ ได้แล้ว เอาละ ได้เวลาพร้อม เตรียมพร้อมออกปฏิบัติการ
Clancy, where are you?
เอาละกูอยู่นี่เว้ยแก นี่ไอ้สัตว์ กูอยู่นี่เว้ยแก จิ้ม เอาละ จังหวะนี้ก็พร้อม ไม่ต้องมาโวยวาย ไม่ต้องมาเป็นโวยวายไอ้แก
That hurt me, you son of a bitch!
กูก็ไม่ทนแล้วไอ้เหี้ยไป กูไปไรสัส รอด หรือเกือบตายเหมือนกันนะเกือบตายตัวล็อกเกอร์ไม่ใช่ล็อกเกอร์แก วันนี้คงต้องจบแค่นี้นะครับ ระทึกพอแล้วอีไก่มนุษย์ป้าเกือบแตก